ท่านประธานวุฒิสภา ท่านผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่เคารพ วันนี้เป็นวันที่ดิฉันเพิ่งได้ยินชื่อของสถาบันของท่านนะคะ กัลยา ใหญ่ประสานเป็นวุฒิสมาชิกกลุ่มห้า ของจังหวัดลำพูนนะคะ ดิฉันในอดีตเคยเป็นประธานเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดลำพูน ดิฉันฟังมาทั้งหมดวันนี้ไม่ได้มาในเรื่องที่จะพูดถึงเรื่องการป้องกันประเทศ แต่ว่าเรื่องที่ดิฉันอยากจะหารือท่าน ดิฉันฟังจากที่พูดถึงวัตถุประสงค์ของสถาบัน มีอันหนึ่งที่ดิฉันคิดว่ามันน่าจะสอดคล้องกับปัญหาในพื้นที่ที่ดิฉันประสบอยู่ ท่านพูดถึงว่าท่านต้องการที่จะบรรลุถึงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ในปัจจุบันนี้ ที่ภาคเหนือปัญหาที่ร้ายแรงที่เราต้องรบอยู่ก็คือปัญหาเรื่องการเกิดไฟป่าและ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งจังหวัดลำพูนเองนั้นก็เป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าป่วยเป็นมะเร็งปอดสูงสุดของภาคเหนือ และก็มีผลกระทบกับผู้ที่ร่างกายอ่อนแอ แล้วก็ผู้ที่ติดติดเตียงนะคะ ต้องถึงกับเสียชีวิตเลยนะคะ สิ่งที่ดิฉันต้องการหารือท่านนั้นเป็นเรื่องที่ ครั้งหนึ่งดิฉันเคยหารือกับ น้องที่เขาไปทำเรื่องนี้ที่เชียงใหม่นะคะ เกี่ยวกับการไปแก้ปัญหาป้องกันไฟป่า เขาพูดว่าทุกวันนี้การ การแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่รับมือธรรมดา แต่คือการรบกับไฟค่ะ จะต้องมี จะต้องไม่ใช่การใช้ภูมิภูมิปัญญาแบบเดิมที่เราจะใช้ไฟไปจุดไล่ไฟ แต่จะต้องมีเทคโนโลยีมาใช้ ดิฉันเห็นท่านทำวิจัยแล้วก็ คิดค้นการพัฒนาเรื่องอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะคะ ดิฉันได้ประเด็นปัญหาอันหนึ่งในพื้นที่ในการไปสรุปบทเรียน ที่จังหวัดลำพูนพื้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิง พื้นที่ประมาณ ห้าแสนไร่คาบเกี่ยวสี่จังหวัด คือจังหวัดลำพูนลำปางตากและแม่ และเชียงใหม่ จะมีปัญหาว่าเวลาเกิดไฟ ถ้าหากไม่รู้พิกัดไม่มีโดรนขึ้นไปบินในที่สูงเพื่อจะจะหาจุดพิกัดเนี่ย การเข้าไปทางเท้าหรือการเข้าไประงับเหตุนั้นจะทำไปได้ช้ามาก แล้วก็จะทำให้ฮอตสปอตหรือการรายงาน ถึงการเกิดไฟเนี่ยมันเกิดถี่มากจนจนเรื่องนี้ มีผล เป็นตัวชี้วัดสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะ มี มีคนเรียกร้องในพื้นที่ว่าอยากจะมีโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับเนี่ยสำหรับการที่จะไปค้นหาจุดที่ได้รับแจ้งเหตุมาทางภาพถ่ายทางอากาศทางดาวเทียมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทราบมาว่าบางบางอปทเนี่ยมีงบประมาณที่จะไปซื้ออยู่ แต่ที่ได้ทราบมาชัดเจนจากอุทยานแห่งชาติแม่ปิงดรเจน เคยเคยซื้อให้เขาหกตัวแต่ว่าปรากฏว่าเสียไปห้าตัวนะคะ เขาก็เสนอมาทางสมัชชาเครือข่ายเกษตรกรรมสมัชชาเครือข่ายสมัชชาสุขภาพว่าให้ช่วยไปซ่อมหน่อยซึ่งเราไม่มีความสามารถ อีกประการหนึ่งก็คือ เราไม่ใช่ คนที่จะมีงบประมาณไปสนับสนุน ดิฉันเองเป็นภาคีเครือข่ายของสภาลมหายใจภาคเหนือซึ่งทุกปีเนี่ยเขาจะสะท้อนแต่ว่าถ้ามีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็ระงับเหตุไม่ได้ผลกระทบทางเศรษฐกิจ จะมีคนที่ยกเลิกการท่องเที่ยวหรือการจอง โรงแรมนับเป็นหมื่นล้านนะคะ ความเสียหายทางเศรษฐกิจและทางสังคมที่เกิดผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมดังที่ได้เรียนมาจึงอยากจะหารือท่านว่าในการสู้รบกับไฟแล้วก็เพื่อทำให้ สุขภาพสิ่งแวดล้อมและก็สังคมและเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนภาคเหนือดีขึ้นเนี่ยโดยใช้อากาศยานโดรนไร้คนขับเนี่ย เราสามารถที่จะ เป็นตัวเชื่อมได้ไหมคะว่าทางหน่วยมาหน่วยงานของท่านเนี่ยรับไปพิจารณาที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ผู้ที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายที่เขาใช้ โดรนหรือว่าเขามีความเดือดร้อน ไม่สามารถที่จะบำรุงรักษาได้เองเนี่ยดิฉันยินดีที่จะร่วมมือเป็นผู้ประสานงานเพราะในช่วงนี้ยังเป็นที่ปรึกษาในพื้นที่อยู่ ฝากเรียนปรึกษามาตามนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ